ถ้าเผื่อใครเป็นแฟนรายการเชฟกระทะเหล็กในเวอร์ชันของญี่ปุ่นนะครับต้องรู้จักเชฟกระทะเหล็กอาหารจีนคนนี้อย่างแน่นอนนะครับที่มีชื่อว่าเชฟเชนเคนอิชินะครับซึ่งเชฟคนนี้นะครับพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นเชฟเหมือนกันมีชื่อว่าเชฟเชนเคนมินครับเชฟเชนเคนมินนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนเชื้อสายจีนครับแล้วก็ย้ายมาจากจีนมาตั้งรกรากในญี่ปุ่นในปี 1952 นะครับและในปี 1958 เขาก็เปิดร้านอาหารจีนขึ้นครับโดยร้านของเขาเนี่ยได้มีการปรับรสเพื่อให้เข้ากับคนญี่ปุ่นมากขึ้นครับเมนูที่ผมจะทำนะครับเป็นเมนูที่ถูกคิดค้นขึ้นโดยเชนเคนมินครับกุ้งทอดซอสพริกครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมจะอุ่นกระทะให้ร้อนดีก่อนนะฮะในขณะเดียวกันเดี๋ยวเรามาหมักกุ้งง่ายๆกันครับเมนูนี้เราใช้ไข่1ฟองแต่เราจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งจะไปอยู่กับซอสอีกส่วนหนึ่งจะเอามาหมักกุ้งซึ่งส่วนที่หมักกุ้งเนี่ยเราใช้แค่ไข่ขาวครับผมใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับที่เหลือก็ปรุงรสบางๆพอครับไม่ต้องจัดมาก เกลือ พริกไทย เคล้าทุกอย่างนะครับให้เข้ากัน ให้ไข่ขาวเนี่ยเคลือบทั่วตัวกุ้งดีครับคนญี่ปุ่นทำอาหารสไตล์จีนจะชอบใช้แป้งมันฮ่องกง ถ้าเราไม่มีสิ่งที่ทดแทนกันได้ก็คือแป้งข้าวโพดเราใส่ลงไปก่อนนะครับส่วนแรก กระทะของผมตอนนี้ร้อนแล้วนะครับน้ำมันรำข้าวครับ2ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนแล้วนะครับใส่กุ้งลงไปผัดครับ เราผัดกุ้งยังไม่ต้องให้สุก 100% นะครับให้สุกประมาณสัก 80% พอแล้วครับในขณะเดียวกันนะครับเรามาเตรียมส่วนประกอบที่เหลือมีกระเทียมนะฮะ1กลีบเราจะบดออกมานะครับอันนี้จะเป็นขิงขูดฝอยครับใส่กระเทียมลงไปด้วยกันเลยต้นกระเทียมญี่ปุ่นฮะ เราหั่นสีครับผม แล้วก็ซอยครับ ได้แล้วครับกลับมาดูกุ้งของเรานะครับ ใช้ได้แล้วครับผม ไม่ต้องสุกดีนะฮะตักออกมาพักครับในกระทะใบเดิมพลจะบอกว่าไม่ต้องล้างเลยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับตัวซอสเนี่ยบอกได้เลยว่าเราอยากให้มีรสชาติที่ชัดเจนและก็จัดจ้านนะครับผมก็เลยเลือกใช้น้ำมันรำข้าวเพราะว่าเขาไม่มีรสแล้วก็มีกลิ่นเป็นกลางครับจึงทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นน้ำมันใดๆลงไปผสมแถมน้ำมันตัวนี้นะครับมีวิตามินแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติที่มีอยู่สูงมากในขวดนี้ครับเราใช้อีก2ช้อนโต๊ะครับผม ใส่ลงไปเลยแล้วก็ตั้งไฟนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะผัดพวกเครื่องหอมของเราก่อนนะครับขิงกระเทียมแล้วก็ต้นกระเทียมญี่ปุ่นที่เมื่อกี้ผมสับไว้ใส่ลงไปเลยครับ ไฟแรงไม่ต้องลดเลยนะฮะเราใส่ซอสมะเขือเทศครับ อันนี้เป็นน้ำพริกสไตล์จีนนะครับมีชื่อว่าโทบันจัง น้ำตาลทรายแล้วก็อันนี้เป็นน้ำสต๊อกครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับพลใส่สาเกลงไปเพิ่มครับ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำส้มสายชูเล็กน้อยเขาจะต้องออกรสหวานๆนิดๆนะครับผมปรุงรสด้วยเกลือเพิ่มครับ แล้วก็พริกไทยครับผม เสร็จแล้วนะครับเราใส่กุ้งที่เราพักไว้เนี่ยครับกลับลงไปฮะใส่ถั่วลันเตา กุ้งของเรายังไม่สุกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ลงไปตอนขั้นตอนนี้แหละครับคนให้สุกขึ้นนะฮะหลังจากนั้นนะครับเรามีแป้งมันฮ่องกง คนให้เข้ากันครับ ใส่ลงไปเลย หลังจากที่สุกดีแล้วผมยกออกจากความร้อนครับยกออกจากความร้อนอย่าเพิ่งลืมนะครับว่าเรามีไข่ด้วยใส่ไข่ลงไปตอนนี้ครับ น้ำก็จะข้นขึ้นอีกเล็กน้อยอารมณ์พลว่าถ้าจะเทียบเคียงเนี่ย น่าจะคล้ายกับปูผัดผงกะหรี่บ้านเราเลยนะฮะ ผมใส่น้ำมันพริกที่มีชื่อว่าลายูลงไปนิดหนึ่งน้ำมันลายูนี่เป็นน้ำมันพริกครับแต่เบสของการ หมักด้วยพริกของเขาเนี่ยนะครับเขาใช้น้ำมันงาครับสุดท้ายผมซอยต้นกระเทียมญี่ปุ่นนะฮะเป็นเส้นๆแล้วก็แต่งด้านบนเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือรสชาติจัดจ้านที่มาจากเชฟเชนเคนมินกุ้งทอดซอสพริกครับ แฟนๆ YouTube ที่รักการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายเหลือเกินครับสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปก็กดปุ่ม Subscribe ที่อยู่บนหน้าจอของท่านได้เลยแต่สำหรับคนที่ใช้มือถือนะครับกดปุ่ม Subscribe ข้างล่างได้เช่นเดียวกันครับ